ได้อยู่ค่ะยังไงวายโอ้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 ย เอาอีกไหมโอ้โหรอบที่3บ้าไปแล้ว
วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อยากรู้ใช่ไหมเจโซตัวจริงเป็นใคร แอดมาค่ะทั้ง Facebook และก็ไลน์ไปเรียกพ่อแม่มาแอดด้วยไปเลยเร็วๆไปเอาไปสิไปเรียกพ่อแม่มาด้วย อย่าช้าเร็วๆ ฮัลโหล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 สวัสดีสวัสดีสวีดัส สวัสดีนะคะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับแม่เหมือนเดิมนะคะเจโซ บางบอกคนเดิมคนนี้คนเดียวคนนี้บนโลกใบนี้นะโย กับวันนี้นี่คะเราจะมา ล่า อะฮึอะฮึกันนะ อยู่กันที่ยูฟ่าเอเชียทีเฮช เหมือนเดิม กับช่วงเวลาโบนัสนะคะในรอบของผู้พันกอล์ฟ ที่ได้แจ้งไปก่อนหน้านี้ในคลิปนะคะ ว่าเราจะมาล่าของผู้พันกอล์ฟของเฮียหมีกัน แล้วของผู้พันกอล์ฟนะคะเราล่ากันไปแล้วนะคะ2เกม รอบนี้เฮียหมีแจ้งอันนี้มาด้วยรอบเที่ยงนะคะโย แจ้งของมาจองเวมานะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะทำกำไรกับรอบของเฮียหมีได้ไหมเราทำกำไรกับรอบผู้พันก๊อฟไปแล้วนะ ก่อนจะเข้าไปชมคลิปนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับอีแม่ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามทั้งช่องหลักและช่องสำรองเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจโซบางบ่อด้วยนะคะโอเคถ้าพร้อมกันแล้วเข้าใจกันแล้ว understand กันแล้วก็ไปกันเลย โอเคก็มาอยู่กันหน้าเกมมาจอง2กันนะทุกคน พาทุนมา 2,500 นะคะเรามาดูว่าจะเกี่ยวกำไรกันได้เท่าไหร่ เริ่มกันไปที่เบ็ด10 บาทนะโย ขอดีๆแล้วกันนะวันนี้นะ <laughs> เอ้ย หมุนกันไปเรื่อยๆนะคะ หมุนกันไปหมุนกันไป ได้อยู่ สวยค่ะไปต่อลูก ยังไงยังไงยังไงเข้าไหมลูกเข้าฟรีเข้าฟรีโอ้ยเอียดเปียด แม่ นิดเดียวนะคะนิดเดียว เอาแค่ว่าเราพอเป็นกำไรพอกรุบกริบกรุบกริบก็พอนะ มันต้องได้ดินี่มาเล่นในช่วงของโบนัสนะคะ ยังไงก็ต้องได้ คิดว่าได้อยู่เห็นไหม เอ็ดโอ้ยไม่ต่อนะ ไปลูก ใครที่เป็นสายเทอร์โบก็อาจจะดูว่ามันเฉยๆนะ <laughs> เอ้ย โอ้ยสองนี้สวยค่ะเต็มแผง ต่อด้วยยังไง แม่ นิดเดียวนะ อ่ะ ปรับ bet กันนะคะไปที่20จัด auto กันไป ยาวๆ ปล่อยไหลปกตินะไม่ต้องกดเทอร์โบนะคะโอ้โห คิดว่าจะเข้าฟรีให้แล้วนะคะ โอ้ไม้ลุ้นตลอดเลยยังไงยังไงเมื่อกี้มันเลยไปแล้วหนึ่งโอ้ยเย็ดเปียด อายุ นิดนึง <laughs> เอ้ยเชอลายมันก็จ่ายอยู่นะไม่ใช่ว่ามันไม่จ่ายนะคะ มันก็จ่ายกันอยู่ ไปลูกไปลูกไปลูกยังไงยังไงยังไงสเก็ต อย่าเลย เข้าจนได้นะคะโอ้ย
中原一点红。
มีแถมอีกรอบสองรอบ แตกสองแตก มา เล่นเป็นกรณีศึกษา <laughs> ไปลูก ก็ทำไมยาวจังวะ วิ่ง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  อึส โอ้ยว้าว ยังไงวายมาตัวหนึ่งยังไงโอ้ยเย็ดเปียด โอ้โห เธอเกลือมาก มาก
二条。
ได้อยู่ วายยังไงลูก ยังไงยังไงต่อไหม สวย โอ้โหวายล้นนะคะเต็มแผงไปดี แม่ จัดปิดอีเมลยุย เงินรางวัลเมกานี่ฮะ ไปต่อค่ะไปต่อไปต่อ super mega แคปโชว์นะคะ ยังเหลือการหมุนอีก3ครั้ง ยังไงลูก ยังไงลูก โอ้โหแล้วยังเงียบ แม่ ให้แตกเดียวนะคะ โอเคเงินรางวัลรวมรอบนี้รอบแรกเราอยู่ที่1446ได้กันมาแล้วนะ ไปกันต่อไปกันต่อนะคะเทอร์โบยังเหลือ เอ้ยไม่ใช่เทอร์โบสิ auto เอ้ยมึนหมดแล้วฉัน โอ้ยแล้วยังเงียบอ่ะ เฮ้ย ยังไงลูก โอ้ย อะไรกันเนี่ย โอ้ยจะเงียบแบบนี้ไม่ได้เงียบยาวเลยอ่ะ ในกรณีแบบนี้นะคะถ้ามันเงียบเยอะขนาดนี้เนี่ย แนะนำแบบ หาเกมอื่นเหอะอ๋อยัง เอ้ย ยังไงลูก อีกตัวหนึ่งยังไงลูกเต็มแผงต้องลงแล้ว โอ้โหมีแถมเต็มแผงอีกหนึ่งดอกนะคะเข้าฟรีอีกต่างหาก โอ้ยฟรีเข้าง่ายจริงๆนะ สุดสุดสุดนะคะสุดสุด สุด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 ไปเลย <laughs> ไปต่อค่ะ เธอฟรีเข้าง่ายแต่มันจะให้หรือเปล่าวะ ดูสิทุกคน อะไรมันจะเงียบป่านนั้นได้อยู่ไวมายังไงลูก อ๋อได้อยู่เพิ่มมาอีก2ค่ะ เต็มแผงไปดิโอ้ยวายสี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย จัดไปดีเมยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ยังเหลือการหมุนอีก6นะคะ ไปมา2ยังไงลูกยังไงลูกเต็มแผงไปแล้วอีกหนึ่งตัว ยังไงวะ ยังไงวะเงียบเลยนะ <laughs> หมดไว้ก็คือเหมือนหมดตัวช่วยชีวิตนะคะ โอ้ย ยอดไปที่5355แล้วนะ อ่ะเราบอกกันแล้วนะคะให้พอได้เป็นกำไรแบบกรุบกริบกรุบกริบนะโย ไม่ต้องรีบ ได้อยู่รอบนี้อยู่ที่22020รอบสุดท้ายยังไง ไม่ให้แล้วนะคะ เงินรางวัลรวม1880อ่ะเข้า2รอบกำไร2รอบ คุ้มค่ะ คุ้มคุ้ม auto ยังไม่หมดนะปล่อยให้ auto มันให้มันหมุน auto ไปให้หมดแล้วกันเนาะ ได้อยู่ค่ะยังไงเอ่ยต่อไหมลูก ไม่ต่อ โป่งเงียบมาก ถ้ามันจะเข้ามันก็เข้าจริงๆนะยูโอ้ย ตกใจนะ <laughs>
东园一点红。
ได้อยู่ค่ะยังไงวายโอ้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 ย เข้าอีกไหมโอ้โหรอบที่3บ้าไปแล้ว มันจะมาบ่อยไปแล้วนะ โอ้ย สุดค่ะสุดสุดสุด สุด
红中
ได้อยู่ ขาดแถวแรกนะ ไปต่อลูกยังไง ยังไง
娃娃。
เธอเพิ่งได้162อ่ะเธอจะฟรีแบบนี้ไม่ได้นะ ขึ้นมา174นะคะ โอ้ย
二条。
ได้อยู่ค่ะ ยังไงลูก
东园一点红。
เธอได้นิดเดียวเองอ่ะ มันฟรีนะคะฟรีในฟรีฟรีฟรีจริงๆเลย ไปต่อค่ะ ยังเหลือออโต้อยู่นะ ไปแบบเรื่อยๆเรื่อยๆ
五条。
นี่ดูดิมันมาทุกรอบเลยที่เป็นตัว scatter นะคะ อ๋อ
五条。
ได้อยู่ไปยังไงลูกช่วยไหมได้ค่ะ
东园一点红。
อ๋อ คูณ5ไปดิ แหมเบรกซะก่อนนะ ไปมาช่วย2ตัวยังไงลูกตัวเชื่อม
五条，二条。
อ๋อ วีบวีบมับมับ <laughs> คือมันจ่ายแต่มันจ่ายไม่เยอะเนาะ ถ้าเราสังเกตนะคะมันจ่ายแต่มันจ่ายให้ไม่เยอะ
五条。
เพราะถ้ามันจ่ายเยอะๆเนี่ยยอดเราคงไปประมาณ 6-7 พันแล้วว่ะ เพราะเข้าฟรี3รอบเลยนะ เข้าฟรี3รอบนะคะก็ถือว่า เยอะใช้ได้เลย